ประกันแบบไหนเหมาะกับแต่ละวัย ประกันชีวิตไม่ใช่ของบุคคลวัยกลางคนหรือใกล้เกษียณเท่านั้น แต่ทุกช่วงวัยมีเป้าหมายต่างกัน แล้วก็แบบประกันที่เหมาะสมก็ต่างกันด้วยครับ มาดูวัยเริ่มทำงาน อายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ปี เป้าหมายครับ สร้างวินัยการออม คุ้มครองพร้อมอุดรอยรั่วทางการเงิน พื้นฐานทั้งหมดนะ มาดูว่ามีแบบประกันอะไรบ้างที่เหมาะสมนะครับ ประกันแบบประกันชีวิตเบี้ยยังถูกคุ้มครองสูง แล้วก็ยาวนานด้วย สามารถแปลงเป็นเงินเกษียณได้ด้วยนะ ประกันสุขภาพ อันนี้สำคัญมากๆ ถ้ายังไม่มีหรือยังไม่มีสวัสดิการที่มั่นคงควรมีเลยนะ สำหรับประกันโรคร้ายแรงครับ เอาไว้รับมือกับโรคร้าย ที่ต้องเก็บเงินไว้ให้เราดูแลค่าใช้จ่ายนอกโรงพยาบาล ประกันบำนาญครับ ด้วยเบี้ยที่ยังน้อยทำให้วางแผนอนาคตได้แบบสบายๆเลยนะ แถมผลตอบแทนก็สูงลดหย่อนภาษีก็ได้มากด้วย คำแนะนำนะครับ เริ่มตอนนี้เบี้ยถูกสุขภาพดีอนุมัติง่ายลดหย่อนภาษีได้ด้วย วัยต่อไปครับ วัยสร้างครอบครัว อายุ สามสิบ ปีถึง สี่สิบห้า ปีครับ เป้าหมายเหรอ คุ้มครองรายได้ ปกป้องคนข้างหลัง แล้วก็วางแผนภาษี เพราะคนอายุช่วงนี้มีรายได้ค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูแบบประกันกัน ประกันชีวิตแบบคุ้มครองระยะยาว ประกันแบบสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง ครอบคลุมทั้งตัวเองและครอบครัว และประกันแบบสะสมทรัพย์ครับที่มีผลตอบแทน แล้วก็ใช้ลดหย่อนภาษีด้วย สุดท้ายครับ Unit Link หรือประกันควบการลงทุนเพื่อคุ้มครองชีวิต และเพิ่มโอกาสในการรับผลตอบแทนได้สูง ซึ่งอายุช่วงนี้ครับเป็นมีอาจจะมีกรณีที่คุณนะครับเป็นเสาหลักของบ้าน เพราะฉะนั้นถ้าร่มกันฝนยังกันพายุได้อยู่ของครอบครัวจะดีมากเลยนะครับ วัยต่อไปเป็นวัยใกล้เกษียณครับ อายุคือช่วง สี่สิบห้าถึงหกสิบ ปี เป้าหมายส่วนใหญ่คือการวางแผนเกษียณ แล้วก็ ลดภาระสำหรับคนข้างหลัง มีประกันอะไรบ้างนะครับ ประกันชีวิตแบบบำนาญรับเงินคืนทุกปีหลังเกษียณ ประกันสุขภาพระยะยาว ลดภาระค่าใช้จ่าย ในการรักษาสุขภาพที่สุขภาพเริ่มไม่ดีแล้วครับ ประกันชีวิตเพิ่มการคุ้มครองรายได้ ดูแลความฝันของคนที่เรารัก มันจะมีแบบตรวจสุขภาพด้วยนะครับ แล้วกรณีสุขภาพเริ่มมีปัญหาเราสามารถเลือกแบบไม่ตรวจสุขภาพได้ด้วย แนะนำนะครับ ใช้ประกันเป็นเครื่องมือในการคุ้มครองรายได้ ดูแลสุขภาพโรคร้ายแรง และเตรียมพร้อมเกษียณแบบสุขสันต์ วัยเกษียณครับสำหรับคนที่ หกสิบ ปีขึ้นไป เป้าหมายนะ เพื่อดูแลสุขภาพ และส่งต่อมรดกครับ ประกันที่ใช้นะครับ ประกันสุขภาพผู้สูงอายุ ประกันชีวิตแบบตลอดชีพ แบบ Legacy นะครับ คือสำหรับส่งต่อมรดกให้ลูกหลาน แบบประกันที่จ่ายเบี้ยสั้นแบบเทอม เช่น ประกันออมทรัพย์ ได้ผลตอบแทนที่ชนะเงินเฟ้อนะ และไม่เป็นภาระในระยะยาวด้วยครับคำแนะนำนะครับสำหรับคนรุ่นนี้ไม่เน้นผลตอบแทนที่หวือหวานะครับ เพราะมีความเสี่ยงสูง แต่เราเน้นที่ความอุ่นใจครับ ความเสี่ยงต่ำ ขอสรุปอีกครั้งนะครับ ไม่มีแบบประกันไหนดีที่สุด มีแต่แบบที่เหมาะกับชีวิตและเป้าหมายทางการเงินของเรามากที่สุดในวันนี้ และถ้าเลือกวางแผนชีวิต วางแผนให้ตรงกับช่วงชีวิตประกันจะกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ที่จะทำงานแทนคุณในวันที่คุณต้องหยุดทำงานแล้วจริงๆ